สวัสดีค่ะ มาถึงมาตำอะไรคะ
ตำส้มตำค่ะ
โอ้ก็เป็นเสียกับตำไทยกินเนี่ย
มันบ่มีหมกทั่วทั่วลิสงน่ะ
มีแบบเป็นเสียบ
มันบ่มีหมกทั่วลิสงกินอยู่บ่
มาลองใส่ก็ได้
ตำให้บ่
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิตำให้
แบบไม่ต้องใส่ถั่วก็ได้ อร่อยเหมือนกันป๋าพี่น้องอู้ตำบักหุ่งก็ได้แซ่บเนี่ยอุ้ยอืมน่ากินมาก
น่ากินบ่
อุ้ยน่ากินแฮะอุ้ยอยาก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 
แม่ค้ามาเอง ไปดูให้น้องแหน่
โอเคจ้า
เพราะว่าหัวไทยให้บ่เป็น ใส่ได้นี่ล่ะ
น่ากินมากจ้า น่ากินมากจ้าสวัสดีค่ะ
เอาไปพี่จานมึงบอก
เอาไปให้อันโอ้เขากินอิ่มแบบนี้ไหน
ว่าเห็นหลายมือกินฮอด
พี่หน่อยแม่บอก
เมื่อเดียว
อ่างแต่ว่าไปโซ่ปีอยู่ผู้ทับเปิด
ว้าย
อ้วกก็ไปมือว่านนี่
ถ้าท่าไหนตาท่าไหนแล้วก็แล้วก็กระดามาประมาณเขากระดาบอก
ดามาเขาดาเพิ่นบัด
อยากจะอ้วกตายลงหันตัว
เพิ่นว่าอันถ้าลดน้ำหนักลงอีกจะดูดีกว่านี้เพิ่นว่าย่านหนาเพิ่นตอบเฮ้ยสิปัญหาเพิ่นจุดย่านหนาตอบไม่หยังแล่นไปหาหมอ
เออ ไม่ย้อยไม่ได้บอกว่าให้หนึ่งพันนะ บรรยากาศนะคะ
รอก่อน
แม่กินข้าวกับอะไรคะ อ๋อหมูกรอบดูซื้อมาเมื่อกี้อ๋อส้มตำน่ากินมากบรรยากาศนะคะอบอุ่นมากค่ะ
มีใครอาชีพตามผม
ใครชนะใช่ไหม
มือกับคุณซันกำลังดวลกัน
เพื่อนกับสิเยี่ยมแล้วล่ะคือบรรยากาศนะคะ
อะไร เธอบอกว่าอะไร
แพ้เปิดให้ดู
ฉัน ฉันไม่ได้แพ้ค่ะ เธอแพ้ค่ะ
ก็อดดู
เกมนี้ใครแพ้เกมนี้ใครแพ้
นี่ มาตัวแทนอยู่ข้างนะ
ปะปีชนะไหมลูก
ดูแต่ห้าแทน
ปะปีชนะไหม
เฮ้ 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 เฮ้
แพ้กี่เกมแล้วคะ
เพิ่งแข่งเกมเดียวครับ
อ๋อ
วินาทีสุดท้ายเลยเมื่อกี้อะ
เออบรรยากาศนะคะ
แข่งโต๊ะเนี้ย เก่งไม่พอต้องมีดวง
เนี่ย
แล้วทำนี่ดูดูดู
ผู้ใดกับแพ้เขาบอกสามคนเหรอวะ
แพ้เพราะอะไรก่อน แพ้เพราะอะไรก่อนดูท่าเลย เบอร์หนุ่มๆยืนมอง
อย่าให้ดังร่วง
พี่บอย พี่บอยไม่มองตรงอื่นเลย พี่บอยไม่มองตรงอื่นเลยมองอยู่ตรงเนี้ย
ชอบชอบเอารองเท้าเนี่ย
พี่บอยไม่มองตรงอื่นเลยมองแต่ตรงเนี้ย
ฟาวฟาวครับ
ได้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ฟาวครับฟาวครับอ่อยอ่อยครับฟาว
ไม่มองตรงอื่นเลย
ไม่มีมิกนะ พยายามอย่าเสียงดังไรส่วนถ้ามันไม่มิกพยายามอย่าเสียงดังเพราะว่าเอากล้องกล้อง
บรรยากา ครับไปกินยายดาวจะเห็นยัง
ตำมา
ไม่ได้แซ่บก็มัวแท้
แซ่บ
อุ้ยดู ทุกคน
อร่อยมากเลยครับ
ทุกคนลุมทุกคนลุมอันเนี้ยหมดเลยเนี่ย
ต้มมาม่า
อุ้ยแบบน่ากินอ่ะ
ตอนนี้ยัง
ตำกุ้งสดบ้า
พี่เนมไปไหนอ่ะ
โอ้ยไม่ได้ดาวเริ่มแล้ว เริ่มตาได้แล้ว
นั่งยืนอยู่น้ำกันกระถามหากัน
อร่อยมาก เดี๋ยวค่อยกินอันเนี้ยตำไทย
อันนี้ใครตำคะ
พี่เบียร์เบียร์
เบียร์
ว้าว
ป้าดแซ่บอยู่บ่ก็ถือแก้วเถอะเนาะ
เพราะว่าบ่ไหวปะมันเผ็ด
ถือแก้วเถอะเนาะ
เออบ่ได้เด้ฟังบ่ได้เด้
ไม่ได้ยัง
มันสิตกเทศแล้ววะ
อ่าพี่น้องบรรยากาศนะคะอบอุ่นมากค่ะ
แซ่บหลาย
อืมชอบหลาย ทุกคนอร่อยมากนะคะ ทุกคนอร่อยมากค่ะ